สวัสดีครับพบกับสุรข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับคอมเมนต์ถึงสาวไทยหลังจบนัดชิงชนะเลิศซีเกม 2023 แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับคอมเมนต์ถึงทีมชาติไทยหลังจบนัดชิงชนะเลิศซีเกม 2023 ควันหลงนะฮะหลังจากจบเกมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะฮะเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 3-1 เซต 25-17 21-25 32-30 25-21 คว้าแชมป์ซีเกมหนนี้ได้สำเร็จและเป็นแชมป์สมัยที่ 16 ของพวกเธอโดยหลังจบเกมนะครับแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามก็ได้ออกมาคอมเมนต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียกันอย่างมากมายอาทิเช่น ทีมไทยคือทีมระดับโลกไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้ได้แต่วันนี้พวกเรายกระดับเข้ามาใกล้กับพวกคุณแล้วนะ พวกคุณคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกนานแต่เชื่อได้ว่าพวกเราจะตามคุณได้ทันแน่ในวันใดวันหนึ่งปัจจุบันวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามมีระบบที่ดีพวกเรากำลังพัฒนาพวกเรามีเป้าหมายซีเกมครั้งนี้เป็นตัวแทนของเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเรากำลังพัฒนาขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อไปเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมและสนุกที่ได้ดูนะรอเจอกันครั้งต่อไปไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาพวกเราจะ support ทีมไทยใน VNL รวมถึงชัชชุออนพิมพิชยาและอัชรพร คอมเมนต์ต่อไปเราเล่นได้ดีขึ้นในการเจอกับทีมชาติไทยนะขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมาซีทีเธอแข็งแกร่งและมหัศจรรย์มากไม่มีเธอเราคงไม่มาถึงจุดนี้เธอสร้างปัญหาให้กับทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ต่อไปพวกเราพัฒนาขึ้นมากแต่ทีมชาติไทยก็เต็มไปด้วยขุมกำลังที่มีคุณภาพ คอมเมนต์ต่อไปประสบการณ์ของทีมชาติไทยมากกว่าพวกเราสมควรได้รับชัยชนะแล้ว คอมเมนต์ต่อมายินดีกับทีมชาติไทยวันนี้พวกเราใช้งาน CT มากเกินไปเหมือนดูเธอเหนื่อยล้า นี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับท่านผู้ชมเราเรียกได้ว่าออกมาชื่นชมนะครับผลงานของทีมชาติไทยของเราดาวตบสาวไทยของเราต่อไปก็เป็นรายการที่เรียกได้ว่าเป็นรายการระดับโลกนะครับ VNL นะฮะก็มาลุ้นกันก็เป็นกำลังใจกับสาวๆไทยของเราด้วยนะครับ แบบนี้ก็ได้เหรอลูกยางสาวกัมพูชาไม่ยอมมาแข่งปล่อยคู่แข่งสองชาติต้องรอเก้อ หมดลุ้นก็ทิ้งไปเลยเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่มีน้ำใจนักกีฬากันเลยฮะสำหรับกัมพูชานะครับคาแม กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความแปลกใจให้กับแฟนลูกยางทั่วอาเซียนเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาที่รับหน้าสื่อเป็นเจ้าภาพโดยการแข่งขัน รอบจัดอันดับซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาเจ้าภาพที่ตกรอบแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ยอมเดินทางมาร่วมแข่งขันในโปรแกรมที่เหลืออยู่นะครับเฉยเลย แถมไม่ได้เกิดเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ยังเกิดขึ้นทั้ง2วันในเกมจัดอันดับ 5 8 ที่ต้องลงสนามพบกับมาเลเซียในวันที่ 13 พฤษภาคมและในรอบจัดอันดับที่ 7 ต้องพบกับเมียนมาในวันที่ 14 พฤษภาคมกับไร้เงาของทัพดาวตบลูกยางเจ้าถิ่นนะครับ ปล่อยให้คู่แข่งเดินมารอที่สนามเพียงทีมเดียวเป็นระยะเวลานานก่อนสุดท้ายจะโดนตัดสิทธิ์ให้แพ้ไป 3-0 เซต ทั้ง2เกมนะฮะส่งผลให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติกัมพูชาแพ้รวดทุกเกมในรอบแรก3นัดโดนทั้งตัดสิทธิ์แพ้บายอีก2เกมไม่ชนะใครเลยในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้จบอันดับที่8ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของรายการ จากการกระทำดังกล่าวของทีมวอลเลย์บอลหญิงกัมพูชาในครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับนานาชาติเป็นอย่างมากเนื่องจากมองว่าพวกเขาซึ่งรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งนี้ควรที่จะแสดงออกถึงสปิริตของการแข่งขันมากกว่านี้และจนถึงตอนนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลกัมพูชาก็ยังไม่ได้ออกมาแถลงการแต่อย่างใดนะฮะโอ้โห ก็เรียกว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะฮะตัวเองเป็นเจ้าภาพแท้ๆนะครับ คบไม่ได้ครับประเทศนี้กูเลยยอม นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ